สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งนะคะ ปลายเดือนพฤศจิกายนปี 68 ที่ผ่านมา ภาพของหาดใหญ่ที่จมอยู่ใต้น้ำกลายเป็นภาพที่น่ากลัวมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ เป็นภาพที่สะเทือนใจมาก
หลายเสียงบอกตรงกันเลยว่า นี่คือฝันร้ายที่รุนแรงกว่าปี 53 แล้วก็อาจจะหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ของเมืองเลยด้วย
อืม
คำถามที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ เมืองที่ขึ้นชื่อว่ามีระบบป้องกันน้ำท่วมดีมากๆ ทำไมถึงกลับไปอยู่ในสภาพนั้นได้
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การหาว่าใครผิด แต่เป็นการทำความเข้าใจปัจจัยหลายอย่างที่มันมาเจอกันพอดีอย่างไม่น่าเชื่อ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดกันนะคะ เพื่อหาคำตอบว่า พายุที่สมบูรณ์แบบหรือ perfect storm ที่ว่าเนี่ย มันก่อตัวขึ้นมาจากอะไรกันแน่ งั้นเรามาเริ่มกันที่ปัจจัยแรกเลยดีไหมคะ สิ่งที่มาจากฟ้าก็คือปริมาณฝนที่มันไม่ธรรมดาเลย
ครับ
มีคนใช้คำว่า rain bomb หรือฝนแช่เลยทีเดียว
ใช่ครับ แล้วตัวเลขสถิตินี่ มันยืนยันความน่ากลัวนั้นได้ดีมากเลย คือในช่วงวันที่ 19 ถึง 21 พฤศจิกายน แค่ 3 วันนะครับ ปริมาณน้ำฝนสะสมในบางพื้นที่มันทะลุ 600 มิลลิเมตรไปแล้ว
600 มิลลิเมตร คือแค่พูดเป็นตัวเลขอาจจะยังนึกภาพไม่ค่อยออก มันเยอะขนาดไหนคะถ้าเทียบกับปกติ
ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ ปริมาณน้ำฝนขนาดนั้นเนี่ย เทียบเท่ากับปริมาณฝนที่ตกตลอดทั้งปีในบางจังหวัดของไทยเลย
ทั้งปีเลยเหรอคะ
ครับ แต่นี่มันเทลงมาที่หาดใหญ่ที่เดียว ภายในเวลาแค่ 72 ชั่วโมง
โห
พูดง่ายๆก็คือ น้ำที่ควรจะตกใน 365 วัน มันถูกบีบอัดลงมาเหลือแค่ 3 วัน
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เหมือนธรรมชาติฉีกปฏิทินทิ้งไปเลย แล้วในทางวิชาการล่ะคะ เขาเรียกปรากฏการณ์แบบนี้ว่าอะไร มันมีชื่อเฉพาะของมันไหม
มีครับ ในทางอุทกวิทยาเนี่ย เขาจะเรียกความรุนแรงระดับนี้ว่า อุบัติการณ์คาบเวลารอบ 300 ปี
คาบเวลารอบ 300 ปี หมายความว่าในทางสถิติแล้วเหตุการณ์แบบนี้มีโอกาสเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในรอบ 300 ปีเหรอคะ
ถูกต้องครับ ถ้าจะพูดให้เห็นภาพชัดๆ ก็คือ ในช่วงชีวิตของคน 3 รุ่น อาจจะเจอฝนระดับนี้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งมันบอกเราสองอย่าง อย่างแรกคือมันหายากมาก และอย่างที่สองก็คือ ไม่มีระบบระบายน้ำที่มนุษย์สร้างที่ไหนในโลก ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับมวลน้ำมหาศาลระดับนี้ได้ในทันที คือมันเกินขีดความสามารถของโครงสร้างพื้นฐานไปไกลมากครับ
โอ้เข้าใจแล้วค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย คือน้ำมันเยอะเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด แต่คำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรที่ทำให้ฝนมันตกหนักแล้วก็แช่นานผิดปกติได้ขนาดนั้นคะ
ครับ ตรงนี้แหละครับที่เรื่องมันเริ่มซับซ้อนขึ้น เพราะมันไม่ใช่แค่เมฆฝนธรรมดา แต่มันเป็นเหมือนกลไกของสภาพอากาศหลายๆ ชิ้น ที่มาทำงานประสานกันพอดีเป๊ะ
อืม
เริ่มจากภาพใหญ่ระดับโลกก่อนเลย คือปี 68 เนี้ย เป็นปีที่เรากำลังเจอกับปรากฏการณ์ลานีญา
ลานีญาชื่อนี้เราได้ยินกันบ่อยๆ มันส่งผลกับบ้านเราโดยตรงยังไงคะ
ลานีญาทำให้ทะเลแถบบ้านเราอุ่นขึ้นกว่าปกติครับ พอน้ำทะเลอุ่น อัตราการระเหยมันก็สูงขึ้นมหาศาล ชั้นบรรยากาศเหนือหัวเราก็เลยเต็มไปด้วยความชื้นที่อัดแน่นมากๆ
เหมือนเป็นเชื้อเพลิงที่รอวันปะทุ
เปรียบเทียบได้ดีเลยครับ เหมือนมีเชื้อเพลิงชั้นดีจำนวนมหาศาลลอยรออยู่เต็มไปหมด พร้อมจะกลายเป็นฝนได้ทุกเมื่อ
เดี๋ยวนะคะ แต่ปรากฏการณ์ลานีญาเนี่ยก็เกิดค่อนข้างบ่อยในภูมิภาคเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แสดงว่าเชื้อเพลิงที่ว่านี้มันก็มีรออยู่เรื่อยๆอยู่แล้วหรือเปล่าคะ แล้วอะไรที่ทำให้ครั้งนี้มันพิเศษ มันเลวร้ายกว่าครั้งอื่น
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะเชื้อเพลิงอย่างเดียวมันไม่ทำให้เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ได้ มันต้องมีตัวจุดชนวน และในครั้งนี้ตัวจุดชนวนก็มาในจังหวะที่พอดีเกินไป
ๆ คืออะไรคะ
คือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาพอดีครับ
มวลอากาศเย็นเหรอคะ นึกว่าจะทำให้อากาศแห้งแล้วฝนน้อยลงซะอีก
ปกติก็เป็นอย่างนั้นครับ แต่มันขึ้นอยู่กับว่ามันมาเจอกับอะไร ในช่วงเวลานั้นพอดีเนี่ยมีร่องมรสุม ซึ่งก็เหมือนแม่น้ำสายใหญ่บนท้องฟ้าที่พาฝนมากำลังพาดผ่านภาคใต้อยู่
อ๋อ
พออากาศเย็นซึ่งมันหนักกว่า หนาแน่นกว่า แผ่ลงมา มันเลยทำหน้าที่เหมือนกำแพงขนาดใหญ่ เข้าไปปะทะแล้วก็กดร่องมรสุมเอาไว้
กดเอาไว้ไม่ให้ไปไหน
ใช่ครับ ไม่ให้เคลื่อนที่ไปไหนเลย
โห เหมือนกับว่าร่องฝนที่ควรจะไหลผ่านไปกลับถูกสกัดให้หยุดนิ่งอยู่กับที่อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ และตำแหน่งที่มันหยุดนิ่ง ก็คือเหนือหาดใหญ่กับสงขลาพอดีเป๊ะ
อืม
มันเลยกลายเป็นภาพที่เขาเปรียบเทียบว่าเหมือนมีคนเอากระมังยักษ์มาคว่ำใส่เมือง
เป็นภาพที่ชัดมากเลยค่ะ
คือฝนมันไม่ได้แค่ตกแล้วผ่านไป แต่มันเทลงมาที่จุดเดิมซ้ำๆๆๆอยู่หลายวัน นี่คือการทำงานร่วมกันที่สมบูรณ์แบบในทางที่เลวร้ายที่สุด คือมีทั้งเชื้อเพลิงที่อัดแน่น แล้วก็มีตัวสกัดที่บังคับให้มันปล่อยพลังงานทั้งหมดลงที่จุดจุดเดียว
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นปัจจัยทางธรรมชาติที่ควบคุมไม่ได้เลยจริง ๆ แต่น้ำมหาศาลจากฟ้ามันเป็นแค่ครึ่งแรกของเรื่องราวใช่ไหมคะ เพราะสุดท้ายน้ำทั้งหมดก็ต้องตกลงมาบนพื้นดิน และจากข้อมูลที่เรามีดูเหมือนว่าชัยภูมิของหาดใหญ่เอง ก็เหมือนเป็นเวทีที่ถูกจัดฉากรอไว้สำหรับโศกนาฏกรรมครั้งนี้อยู่แล้ว
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือปัจจัยที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย เพราะมันอธิบายว่าทำไมน้ำถึงไม่ยอมไปไหน ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของหาดใหญ่เนี่ยมีคนเปรียบเทียบไว้ว่าเหมือนกระทะก้นลึก
กระทะก้นลึก
ครับ ตัวเมืองหาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางของแอ่ง ซึ่งเป็นจุดที่ต่ำที่สุด ล้อมรอบด้วยพื้นที่สูงอย่างเขาคอหงแล้วก็เทือกเขาสันกาลาคีรี ตามธรรมชาติแล้วน้ำจากทุกทิศทุกทางที่ตกลงมาบนขอบกระทะ ก็จะไหลมารวมกันที่ก้นกระทะ
ซึ่งก็คือตัวเมืองหาดใหญ่
ใช่เลยครับ
และปัญหาก็คือกระทะใบนี้มีรูระบายน้ำที่เล็กมาก
เล็กมาก และมีเพียงรูเดียว นั่นคือคลองอู่ตะเภาครับ
ๆ ลองนึกภาพเราเทน้ำจากถังใหญ่ๆหลายใบลงอ่างล้างหน้าพร้อมๆกัน
แต่รูระบายน้ำของต่างนั้นขนาดเท่าเดิม น้ำมันย่อมระบายไม่ทัน แล้วก็ ล้นกลับขึ้นมา
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหาดใหญ่ในสเกลที่ใหญ่กว่ามากๆ
ครับ คลองอู่ตะเภาไม่สามารถรับน้ำที่ไหลบ่ามาจากทุกทิศได้ทัน
แล้วเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยนะคะ เพราะในจังหวะเดียวกันนั่นเอง ก็มีอีกปัจจัยเข้ามาทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายถึงขีดสุด นั่นก็คือน้ำทะเลหนุน
ใช่ครับ นี่คือตัวแปรที่เป็ดเกมเลยก็ว่าได้ ในวันที่ฝนตกหนักที่สุด เป็นช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูงสุดพอดี ซึ่งมันดันให้น้ำในทะเลสาบสงขลา ซึ่งเป็นปลายทางของคลองอู่ตะเภา มีระดับสูงขึ้นมาก มันเกิดสภาวะที่เรียกว่า tidal locking
Tidal locking มันคืออะไรคะ
มันคือสภาวะที่แรงดันของน้ำทะเลที่หนุนเข้ามา มันสูงกว่าแรงดันของน้ำจืดที่พยายามจะไหลออกไป ผลก็คือปากทางระบายน้ำมันถูกล็อกด้วยมวลน้ำทะเล
อ๋อ
ทำให้น้ำในคลองอู่ตะเภาไหลออกไม่ได้ หรือไหลได้ช้ามากๆครับ
นึกภาพตามแล้วอึดอัดแทนเลยค่ะ หมายความว่าเมืองถูกขังไว้จากทุกทางเลย
ทุกทางจริง ๆ ครับ น้ำเหนือจากรอบๆแอ่งกระทะก็ไหลบ่าลงมาเติมไม่หยุด น้ำในเมืองที่ท่วมอยู่แล้วก็ออกไปไหนไม่ได้ เพราะทางระบายติด และน้ำทะเลก็หนุนกลับเข้ามาปิดทางออกสุดท้ายอีก
โห
สภาพของหาดใหญ่ในตอนนั้น เลยไม่ต่างอะไรจากอ่างเก็บน้ำขนาดยักษ์ที่ไม่มีทางระบายออกเลยครับ
พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้ว ถึงเข้าใจเลยว่าทำไมครั้งนี้ถึงสาหัสขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเลย แต่เป็นความโชคร้ายที่มาบรรจบกันอย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ ทั้งฟ้า ดิน ทะเล ทีนี้มันมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ข้อมูลชี้ว่าเราต้องยอมรับความจริง นั่นคือปัจจัยที่เกิดจากตัวเราเอง หรือการเติบโตของเมือง
เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนครับ แต่ก็เป็นความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การขยายตัวของเมืองหาดใหญ่ในช่วง 10-15 ปีที่ผ่านมา มีส่วนทำให้สถานการณ์รุนแรงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลย
การขยายตัวของเมืองมันไปซ้ำเติมปัญหาน้ำท่วมได้ยังไงคะ ในเมื่อเมืองควรจะมาพร้อมกับระบบระบายน้ำที่ดีขึ้นไม่ใช่หรอ
ในทางทฤษฎีเป็นอย่างนั้นครับ แต่ในทางปฏิบัติสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราสูญเสียแก้มลิงธรรมชาติไปมหาศาล
แก้มลิงธรรมชาติ
ครับ
ในอดีต พื้นที่รอบนอกของหาดใหญ่เคยเป็นพื้นที่ลุ่ม ที่นา สวนยาง ซึ่งทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำขนาดใหญ่ คอยดูดซับ แล้วก็ชะลอความเร็วน้ำไว้ก่อนที่มันจะไหลเข้าเมือง
แต่ตอนนี้พื้นที่เหล่านั้นกลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรเป็นถนนคอนกรีตไปหมดแล้ว
ถูกต้องครับ พื้นคอนกรีตกับพื้นดินเนี่ยคุณสมบัติต่างกันสิ้นเชิง พอน้ำฝนตกลงบนคอนกรีต มันไม่ซึม แต่มันจะไหลบ่าไปตามพื้นผิวอย่างรวดเร็วและรุนแรง มุ่งตรงไปที่ต่ำที่สุดก็คือตัวเมืองทันที
ทำให้มวลน้ำก้อนแรกมาถึงเร็วขึ้น แรงขึ้น
ใช่ครับ แต่ว่าผลกระทบที่น่ากังวลกว่านั้นก็มี
คืออะไรครับ
คือสิ่งปลูกสร้างบางอย่างได้เข้าไป ขวางทางน้ำไหลตามธรรมชาติ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว ในอดีตอาจจะมีร่องน้ำเล็กๆ หรือทางน้ำหลากตามธรรมชาติที่ช่วยแบ่งเบาภาระของคลองสายหลัก
อืม
แต่พอมีการสร้างถนน ถมที่เพื่อสร้างโครงการต่างๆ ทับเส้นทางพวกนั้น น้ำที่เคยมีทางไปก็ถูกปิดกั้น
อืม
แล้วก็ถูกบังคับให้เปลี่ยนทิศทาง ซึ่งบ่อยครั้งมันก็เปลี่ยนทิศเข้าสู่ย่านเศรษฐกิจใจกลางเมืองพอดี แสดงว่าในข้อมูลที่เรามีอยู่ มีการชี้ให้เห็นไหมคะว่า นี่เป็นการมองข้ามความเสี่ยงเพื่อแลกกับการเติบโต หรือว่าเป็นผลลัพธ์ที่เราคาดไม่ถึงจริง ๆ
ผมว่ามันน่าจะเป็นทั้งสองอย่างประกอบกันครับ ส่วนหนึ่งคือการเติบโตที่มันเร็วมาก จนการวางผังเมืองในภาพรวมอาจจะตามไม่ทัน แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันก็สะท้อนบทเรียนราคาแพงว่า การพัฒนาเมืองที่มองแค่ตัวเลขเศรษฐกิจ โดยไม่เข้าใจระบบนิเวศและเส้นทางของน้ำอย่างถ่องแท้ สุดท้ายแล้วธรรมชาติก็จะมาทวงคืนในแบบที่เราคาดไม่ถึง
มีการสรุปไว้ในข้อมูลได้น่าคิดมากค่ะว่า นี่คือราคาที่เราต้องจ่ายจากการพัฒนา เป็นคำที่ทั้งส่งพลังแล้วก็น่าเศร้าในเวลาเดียวกันเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นเรื่องที่น่าหดหู่เมื่อข้อมูลชี้ไปในทางนั้น เพราะมันหมายความว่าส่วนหนึ่งของภัยพิบัติครั้งนี้ เรามีส่วนสร้างมันขึ้นมากับมือ ไม่ใช่แค่จากธรรมชาติ100%
โอเคค่ะ เราได้ไล่เรียงปัจจัยทั้งหมดมาแล้ว ทั้งจากฟ้าดินแล้วก็ฝีมือมนุษย์ พอจะสรุปได้ชัดเจนแล้วนะคะว่า เหตุการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่ปี 68 ไม่ได้เกิดจากสาเหตุเดียว แต่การเป็นการมาบรรจบกันของปัจจัยที่เลวร้ายหลาย ๆ อย่างจนกลายเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ
ถ้าจะให้รูปยอดอีกครั้งนะครับ มันคือการทำงานร่วมกันของ 3 กลไกหลัก 1 คือฝนระดับ 300 ปี ที่ถูกกระตุ้นโดยลานิญาและถูกกดไว้ด้วยอากาศเย็น
ค่ะ
2 คือ ภูมิประเทศแบบแอ่งกระทะ ที่มีทางออกทางเดียว และถูกซ้ำเติมด้วยน้ำทะเลหนุน
อืม
และ 3 คือ การขยายตัวของเมืองที่เข้าไปเปลี่ยนทางน้ำแล้วก็ลดความสามารถในการซับน้ำตามธรรมชาติของพื้นที่ลงไป
ซึ่งบทสรุปจากเหตุการณ์ครั้งนี้ชัดเจนมากว่า มันจะเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ ที่บังคับให้เราต้องกลับมาทบทวนแผนรับมือภัยพิบัติในอนาคตทั้งหมดใหม่หมดเลย
ถูกต้องครับ และมันทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อด้วย ไม่ใช่แค่สำหรับหาดใหญ่นะครับ แต่สำหรับทุกเมืองที่กำลังเติบโต ในยุคที่สภาวะอากาศสุดขั้วกลายเป็นเรื่องปกติใหม่ไปแล้ว
ค่ะ
เรื่องราวของหาดใหญ่ครั้งนี้ มันถามเราดังๆเลยว่า เราจะสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาเมืองที่ไม่หยุดนิ่ง กับความจริงทางภูมิศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ และความแปรปรวนของธรรมชาติที่คาดเดายากขึ้นทุกทีได้อย่างไร
เป็นคำถามที่ใหญ่แล้วก็ท้าทายมากเลยค่ะ
ใช่ครับ อะไรคือราคาที่เมืองต่างๆ ยอมจ่ายเพื่อการเติบโต และเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า โครงสร้างพื้นฐานที่เราทุ่มเทสร้างในวันนี้ มันถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับพายุแห่งอนาคต ไม่ใช่แค่พายุที่เราเคยเจอในอดีต นี่คือคำถามที่ผมคิดว่าเราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบครับ